หลังจากชวนผมหนีออกจากโรงพยาบาลเปลี่ยเขตเมลีด้วยกันแล้ว โสธาน แพทย์หญิงฝึกหัดของโรงพยาบาลสนามบินโปเซนตงก้าวเท้าฉับๆเดินคุมเปลที่หามร่างอันโชกเลือดของหมวดวันหาขึ้นไปบนโรงพยาบาล โดยไม่ได้เหลียวหันกลับมามองผมแม้แต่แวบเดียว ลองเอาหมวดวันหาเข้ามาถึงโรงพยาบาลในเมืองพนมเปญนี่ก็แสดงให้เห็นว่า โรงพยาบาลที่สนามบินคงจะโดนระเบิดแหลกลานไม่มีชิ้นดีไปหมดแล้ว พอผมลงมาจากรถพยาบาลเท่านั้นก็มองเห็นทหารเวียดนามเหนือผสมทหารเขมรกรอม ยืนรักษาการอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลให้ยุบยับไปหมด เครื่องแบบและเศษผ้าสีขาวที่ผูกคอผมอยู่ ทำให้ทหารเหล่านั้นไม่ได้สนใจผมเท่าใดนัก และสำหรับผมเองก็ไม่ได้สนใจที่จะมองดูเหตุการณ์รอบๆด้านแต่อย่างใด พอกระโดดลงจากรถได้ก็วิ่งแนบตามเปลหมวดวันหาขึ้นไปทันที ทหารเวียดนามเหนือสองคนที่คุมรถพยาบาล หันมาดูผมแวบหนึ่งและหันกลับไปอย่างไม่สนใจ ห้อง ไอ ซี ยู ไม่ว่างครับ นายแพทย์ชาวเขมรโผล่หน้าออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู พลางพูดกับทหารเวียดนามเหนือทั้งสองคนด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ทำไมถึงไม่ว่าง ทหารเวียดนามเหนือคนหนึ่งตะคอกออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนจัด นายพลเขมรโดนระเบิดขาขาดเรากำลังรักษาอยู่ครับ นายแพทย์ชาวเขมร ซึ่งพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างจะชัดเจนตอบด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ขอดูอาการหน่อย ทหารเวียดนามเหนือ ซึ่งผูกผ้าพันคอสีขาวเหมือนกับผมพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงแปลงๆ พร้อมกับเอื้อมมือผลักบานประตูกระจกห้อง ไอ ซี ยู เข้าไปอย่างถือวิสาสะ ผมก็เลยถือโอกาสเดินตามเข้าไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เสียงบานประตูห้องที่ปิดปังอย่างไม่เกรงใจ ทำให้กลุ่มนายแพทย์และนางพยาบาล สามสี่ คนที่กำลังยืนลายล้อมเตียงซึ่งมีร่างอันโชกเลือดของทหารเขมรในเครื่องแบบอยู่หันขวับมามองเป็นจุดเดียวกัน อาการหนักมากไหม ทหารเวียดนามเหนือคนที่คาดปืนพกอยู่กับเข็มขัดสนามอันแสดงให้เห็นว่า อย่างน้อยๆจะต้องมียศตั้งแต่นายทหารขึ้นไปชะโงกหน้าเข้าไปถามดังๆขาขาดลำไส้แตกถ้าไม่ได้รับการผ่าตัดต้องเสียชีวิตแน่ๆครับ นายแพทย์ชาวเขมรคนที่มีผ้าคาดจมูก ยกมือดึงแถบผ้าออกและตอบออกมาด้วยท่าทางหวาดๆนายทหารของเราคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บแขนขาดต้องการรักษาด่วน นายทหารเวียดนามเหนือคนเดิมกล่าวออกมาด้วยสีหน้าราบเรียบ แต่นายพลเขมรนี่ก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนี่ครับ นายแพทย์เขมรท้วงติงออกมา พร้อมหันไปดูร่างที่นอนอยู่บนเตียงแวบหนึ่ง ประเทศที่กำลังแพ้สงครามชีวิตของนายพลมีค่ามากนักหรือ นายทหารเวียดนามเหนือตะคอกออกมา พร้อมก้าวสวบเข้าไปใกล้ๆเตียงและกระพริบตาต่อมาหัวใจของผมก็แทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นทหารเวียดนามเหนือแสดงความเหี้ยมโหดด้วยการจ่อปลายลำกล้องปืนเข้าไปที่ทรวงอกนายพลเขมรซึ่งนอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียง พร้อมกับลั่นไกปล่อยกระสุนออกไปหนึ่งนัด เสียงหวีดร้องของนางพยาบาลดังซัดขึ้นมาฟังไม่ได้ซับ ร่างนายพลเขมรไหวตัวเยือกตามแรงปะทะของลูกกระสุนเลือดทะลักพรั่งพรูออกมาทันตาเห็น คราวนี้ห้อง ไอ ซี ยู คงจะว่างแล้วใช่ไหม นายทหารเวียดนามเหนือหันมาพูดกับแพทย์เขมรที่ยืนตรึงอยู่เหมือนกับไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น และเมื่อเห็นพวกแพทย์และนางพยาบาลยังคงยืนตะลึงอยู่ นายทหารผู้เหี้ยมโหดดังกล่าวก็ออกคำสั่งต่อไปด้วยใบหน้าทะมึงทึง เอาศพมันลงจากเตียงเดี๋ยวนี้ พูดไม่พูดเปล่า มือข้างที่กระชับอาก้าอยู่ในมือยังขยับลำกล้องชี้เดเข้าหาร่างของกลุ่มนายแพทย์ด้วยท่าทางกระหายเลือด เล่นเอานายแพทย์ชาวเขมรซึ่งสติดีกว่าเพื่อนต้องกวีกวาดเข้าไปยกศพนายพลผู้ชะตาขาดลงจากเตียงอย่างทุลักทุเล ต่อจากนั้นนายทหารเวียดนามเหนือก็หันไปตะโกนบอกโสทันซึ่งคุมเปลอยู่นอกห้อง ไอ ซี ยู ให้เข็นร่างของหมวดวันหาเข้ามาโดยเร็ว ผมกำลังใจดีขึ้นมานิดหนึ่งเมื่อเห็นกลุ่มนายแพทย์เขมรช่วยกันหามร่างของหมวดวันหาขึ้นไปบนเตียง และในขณะที่ปลายเข็มซึ่งพ่วงต่อจากขวดเลือดถูกเสียบเข้าไปที่ข้อพับแขนข้างเดียวที่เหลืออยู่ของหมวดวันหา นายทหารเวียดนามเหนือผู้เหี้ยมโหดก็สั่งเป็นภาษาเวียดนามให้ผมออกจากห้อง ไอ ซี ยู ทันที ผู้ฝูงออกไปข้างนอกกับผม และจากคำพูดดังกล่าวก็แสดงให้ผมทราบได้ทันทีว่า นายทหารเวียดนามเหนือผู้นั้นจะต้องรู้จักผมเป็นอย่างดี มิฉะนั้นแล้วเขาจะไม่เรียกผมว่าผู้ฝูงเป็นอันขาด ผมมาเกิดความหนักใจขึ้นมาทันทีเพราะถ้าทหารเวียดนามเหนือรู้ว่าผมเป็นเชลยศึกที่ถูกบังคับให้ขับเครื่องล่อนมา โอกาสที่ผมจะหาทางหลบหนีออกไปจากโรงพยาบาลก็ดูท่าทางจะมืดมนกว่าที่คิดซะแล้ว ผมเดินตามนายทหารเวียดนามเหนือออกมาด้วยความหนักใจ พอพ้นห้อง ไอ ซี ยู ออกมาเท่านั้นผมก็เห็นฤทธิเดชของนายทหารเวียดนามเหนือขี้เบ่งนั้นอีกครั้ง เมื่อเขาได้ตะโกนออกคำสั่งขึ้นมาดังๆขณะนี้ โรงพยาบาลเขตเปียเมลีตกอยู่ในความยึดครองของเวียดนามเหนือแล้ว เราจำเป็นต้องสงวนโรงพยาบาลเอาไว้สำหรับทหารเขมรกู้ชาติและทหารเวียดนามเหนือ ฉะนั้นขอให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเคลื่อนย้ายคนเจ็บทุกคนออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ มันเป็นคำสั่งที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะมีลูกกระสุนปืนอาก้าจากทหารเวียดนามเหนือและทหารเขมรกลอม ซึ่งขณะนี้พลูขึ้นมาบนโรงพยาบาลให้ยุบยับไปหมด ต่อจากนั้นช่วยกันไล่ต้อนคนเจ็บออกจากห้องหับต่างๆอย่างไม่ปราณีปราศัย มันเป็นภาพของความสะเทือนใจที่ผมไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าภาพที่เห็นอยู่รอบๆตัวนั้นจะเป็นภาพของจริงที่เกิดขึ้นอย่างไร้มนุษยธรรมของผู้ชนะสงคราม ซึ่งไม่คำนึงถึงชีวิตคนไข้เหล่านั้นว่า เมื่อถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลแล้วจะมีสภาพเช่นไร ผมทรุดตัวลงไปนั่งบนหมายาวหน้าห้อง ไอ ซี ยู อย่างหมดเรี่ยวหมดแรง ในตาจ้องดูกลุ่มคนไข้ที่ถูกไล่ต้อนออกจากห้องแต่ละห้องของโรงพยาบาลด้วยความหดหู่ใจ คนไข้ทั้งชายและหญิงตลอดจนเด็ก ส่วนมากเป็นชาวเขมรและชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในชุดของคนป่วยโรงพยาบาลที่ผมกะดูคร่าวๆไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน ต่างถูกต้อนเหมือนวัวเหมือนควาย คนไข้บางคนที่นอนซมอยู่บนเตียงขยับเขยื้อนไม่ได้ก็มีญาติที่เฝ้าไข้อยู่เข็นเตียงออกมาด้วยใบหน้าโศกสลด ตามติดๆด้วยเพื่อนฝูงที่คอยประคองถือขวดน้ำเกลือซึ่งมีสายยางห้อยเสียบอยู่กับแขนคนไข้ในสภาพที่ทุลักทุเลพอสมควร อย่าเอาผมไปเลย ผมทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมามากพอแล้ว โปรดฆ่าผมทิ้ง ผมไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับประเทศชาติอีกแล้ว เสียงร้องคร่ำครวญที่ดังลั่นออกมาจากทางด้านซ้ายมือ ทำให้ผมต้องหันขวับไปมองดูด้วยความสนใจ แต่แล้วก็ต้องเบือนหน้ากลับเมื่อพบกับภาพอันสะเทือนใจเข้าอีกครั้ง ชายวัยกลางคนอุ้มเด็กหนุ่มอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี ลักษณะท่าทางคงจะเป็นลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบจนกระทั่งถูกตัดขาออกทั้งสองข้าง ผ้าพันแผลที่ห่อหุ้มปลายขาหลุดลุ่ยแดงฉานไปด้วยเลือดอย่างน่าสะพรึงกลัว ใบหน้าของพ่อหมองคล้ำ น้ำตาไหลซึมออกมาอาบแก้ม แต่ลูกชายซึ่งถูกอุ้มอยู่ในอ้อมแขนกลับร้องตะโกนให้ทหารเวียดนามเหนือ ซึ่งถือปืนยืนคุมเชิงอยู่ให้ฆ่าเขาทิ้งเสียอยู่ตลอดเวลา กงกรรมกงเกวียน โสธานซึ่งออกจากห้องไอซียูมานั่งบนหมายาวใกล้ๆผมพึมพำออกมาเป็นภาษาเขมรด้วยความหดหู่ใจ กงกรรมกงเกวียนอะไรครับ ผมไม่เข้าใจ ผมย้อนถามเธอออกไปเบาๆ สายตาหันจ้องมองใบหน้าอันงามผุดผาดของแพทย์ฝึกหัดชาวเขมรเขม็ง รัฐบาลภายใต้การนำของนายพลลอนนอนกระโดนเขียวสัมพันธ์ไล่คนไข้ออกจากโรงพยาบาลแบบเดียวกันนี้ แต่ครั้งนั้นไม่เฉพาะแต่คนไข้เท่านั้น ประชาชนทั้งหมดเกือบสามล้านคนในกรุงพนมเปญ ถูกไล่ออกจากเมืองจนหมดสิ้น ต่อจากนั้นทหารของเขียวสัมพันธ์ซึ่งอ้างว่าได้รับคำสั่งจากองค์กาลือ ก็ทำลายสิ่งพิมพ์ทั้งหลายที่อยู่ในห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นหนังสือประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ซึ่งหาค่าไม่ได้ ตลอดจนหนังสือนวนิยายนับเป็นแสนแสนล้านล้านเล่ม โดยอ้างว่าสิ่งเหล่านี้บ่อนทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของเขมรมาช้านานแล้ว ผลกรรมที่เคยทำเอาไว้มันต้องย้อนกลับมาสนองแบบนี้ และคราวนี้พรพจน์และเขียวสัมพันธ์จะต้องเจ็บปวดไปอีกนาน โสธานพูดออกมาอย่างยืดยาว ดวงตามีแววหดหู่ผสมกับความสะใจปรากฏอยู่อย่างเห็นได้ชัด และทำไมคุณไม่ถูกไล่ออกจากกรุงพนมเปญเหมือนคนอื่นๆด้วยล่ะ ผมถามออกไปด้วยความเคลือบแคลงใจ ดิฉันเป็นชนชั้นที่มีประโยชน์ต่อสังคม รัฐบาลของเขียวสัมพันธ์ต้องการแพทย์เป็นจำนวนมาก ดิฉันจึงไม่ถูกไล่ออกจากกรุงพนมเปญ ผู้ฝูงเตรียมตัว ถ้ามีโอกาสเราจะหนีออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย หลังจากอธิบายถึงเรื่องราวอันน่ากลัวในรัฐบาลสมัยเขียวสัมพันธ์ให้ผมทราบอย่างละเอียดแล้ว สองสามประโยคสุดท้ายโสธานก็ลดเสียงกระซิบกระซาบกับผมเบาๆ เล่นเอาประสาทของผมตื่นเพลิดขึ้นมาจนสุดระงับ เอาละวะ จะออกหัวหรือก้อย จะหนีเป็นผลสำเร็จหรือไม่ อีกไม่กี่ชั่วโมงคงรู้กัน จบตอนที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ สี่สิบสอง ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ หนีออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย มันไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ ผมตะกุกตะกักออกไปพร้อมกับหันหน้าล็อกแลกเมื่อเห็นว่าไม่มีบุคคลอื่นใดมานั่งบนหมายาวใกล้ๆพอที่จะได้ยินคำสนทนาของผมกับโสธานแล้ว ก็ต้องหันกลับไปจ้องหน้าเธอเขม็ง ง่ายหรือยากดิฉันก็ต้องทำดิฉันไม่สามารถจะจมปลักอยู่ในพนมเปญท่ามกลางการยึดครองของเฮงสำลินได้ โสธานยืนยันเจตนาเดิมออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่เฮงสำลินก็เป็นคนเขมรไม่ใช่หรือครับเขมรปฏิวัติคนเขมรมันก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนี่ครับ ผมย้อนถามออกไปอีกตามเหตุผลที่เป็นจริง มันไม่ใช่แบบนั้นสิคะ ถึงแม้ว่าเฮงสำลินจะเป็นคนเขมรแต่การที่เขาชักนำเวียดนามเหนือเข้ามายึดประเทศมันก็แสดงให้เห็นอีกว่า ไม่นาน กัมพูชาจะต้องเป็นคอมมิวนิสต์เต็มตัว ดิฉันอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ โสธานพูดถึงเหตุผลที่ตัวเองต้องการหนีออกจากกรุงพนมเปญด้วยสีหน้าเครียดขรึม แต่สายตายังคงจ้องดูกลุ่มคนไข้ที่กำลังถูกต้อนออกจากโรงพยาบาลด้วยความหดหู่ใจ ก่อนนั้นรัฐบาลพรพจน์ก็เป็นคอมมิวนิสต์แต่ทำไมคุณถึงทนได้ ผมย้อนไปอีกด้วยความเคลือบแคลงใจ นี่ผู้ฝูงแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือยังไงคะ ถึงแม้ว่าพรพจน์จะยึดกัมพูชาจากลอนดอนซึ่งนิยมสหรัฐอเมริกามาได้แล้วก็จริงอยู่ แต่ความผันแปรทางการเมืองทำให้จีนแดงซึ่งสนับสนุนพรพจน์ ต้องหันไปจับมือกับอเมริกันอีก ซี ไอ เอ ก็เลยเข้ามามีบทบาทลับๆในกัมพูชาอีกต่อไป ผู้ฝูงเป็นคนของ ซี ไอ เอ ไม่ใช่เหรอคะ โน่น นายทหารเวียดนามเหนือคนที่คุมคนไข้มา กลับเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู แล้ว จำไว้ถ้าผู้ฝูงคิดจะหนีไปกับโสธาน อันดับแรก ผู้ฝูงจะต้องฆ่านายทหารเวียดนามเหนือนั่นก่อน มิฉะนั้นผู้ฝูงจะไม่มีวันหนีออกจากกรุงพนมเปญได้เลย นอกจากจะอธิบายถึงกลไกทางการเมืองอันลึกลับซับซ้อนในช่วงรัฐบาลพรพจน์ให้ผมฟังอย่างคร่าวๆแล้ว โสธานก็ยังพูดถึงหน่วยต้นสังกัดอันแท้จริงของผมได้อย่างถูกต้อง และสองสามประโยคสุดท้ายเธอก็ยังกำชับให้ผมฆ่านายทหารเวียดนามเหนือน้องสามีของหมวดวันหาถิงโดยเร็วที่สุดอีกด้วย ผมใจเต้นเป็นกองเพล ขยับปากจะถามอะไรออกไปอีกแพทย์ฝึกหัดชาวเขมรที่หน้าตาสวยเฉียบขาด ขนาดแสดงหนังเป็นนางเอกได้อย่างสบายๆก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ยาว เดินเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู ด้วยท่าทางร้อนรน ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างงงๆ หัวสมองมึนตื้อไปหมด แผนการของโสธานที่จะให้ผมฆ่านายทหารเวียดนามเหนือก่อนหลบหนีออกจากโรงพยาบาลเปลียเขตเมลีสร้างความหนักใจให้กับผมไม่ใช่น้อย และคิดไม่ออกว่าจะใช้โอกาสช่วงไหนสังหารโดยไม่ให้นายทหารเขมรกลอม และทหารเวียดนามเหนือคนอื่นๆที่ยึดโรงพยาบาลอยู่เห็น บรรดาคนไข้ยังคงถูกต้อนออกจากห้องหับต่างๆของโรงพยาบาลไม่ขาดสาย บางคนที่เดินเหินไม่ไหวก็อุ้มกันไปอย่างทุลักทุเลเล่นเอาชุลมุนวุ่นวายไปหมดทั้งโรงพยาบาล ประสาทหูของผมได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นไหวอยู่ใจกลางเมืองไม่ขาดระยะ อันแสดงให้เห็นว่า ขณะนี้ภายในกรุงพนมเปญจะต้องเกิดการต่อสู้กันระหว่างทหารรัฐบาลเก่ากับทหารขบวนการกู้ชาติอย่างรุนแรงอย่างไม่ต้องสงสัย และยิ่งหันกลับมามองทหารเวียดนามเหนือและทหารเขมรกลอมผู้ชนะสงคราม ที่ช่วยกันผลักไสคนไข้อย่างไม่ปราณีปราศัยด้วยแล้ว ผมก็บังเกิดความหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูกขึ้นมาทันที เพราะรูปการแบบนี้คนไข้ทั้งหมดจะต้องตายไปกว่าครึ่งอย่างแน่นอนเนื่องจากขาดยาและขาดการรักษาพยาบาล บานประตูห้อง ซี เอ ถูกเปิดออกอีกครั้ง ผมชำเลืองไปดูตามสัญชาตญาณก็เห็นโสธานเดินนำหน้านายทหารเวียดนามเหนือ เลาะระเบียงออกไปทางด้านซ้ายมือด้วยท่าทางรีบร้อน และเพียงแวบเดียวที่สายตาของเธอประสานให้ผมในตอนที่เปิดประตูออกมา เธอก็ขยิบตาเหมือนกับจะส่งอ่านนัดสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ผมทราบอยู่ในที ถึงแม้ผมจะอ่านความหมายในอ่านนัดสัญญาณของเธอไม่ออก แต่ก็พอที่จะเดาได้ว่าโสธานต้องการให้ผมตามเธอไปแน่ๆ และพอคิดได้แบบนั้นผมก็แทรกตัวเข้าไปในกลุ่มคนไข้ เดินตามหลังนายทหารเวียดนามเหนือไปอีกทีหนึ่งอย่างระมัดระวัง โสธานเดินเลี้ยวเข้าไปในซอกจนกระทั่งถึงห้องผ่าตัดก็เปิดประตูออก นายทหารเวียดนามเหนือปลุกตามเข้าไป และปิดประตูงับเอาไว้อย่างเดิม เล่นเอาผมซึ่งพอจะเดาเหตุการณ์ภายภาคหน้าของบุคคลทั้งสองออกต้องเร่งฝีเท้าตามไปอย่างไม่รู้สึกตัว ถึงจะใจหลอนขนาดไหนก็ตามแต่ผมก็ต้องถ่วงเวลาอยู่หน้าห้องผ่าตัดดังกล่าวนั้นอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งเวลาผ่านไปห้านาทีเต็มๆจึงค่อยๆเปิดประตูเข้าไปอย่างระมัดระวัง จากประตูห้องก็ถึงประตูกระจกชนิดทึบมองทะลุเข้าไปข้างในไม่เห็น เมื่อลองเอามือขยับดันดูก็ปรากฏว่าข้างในโดนล็อกกลอนเอาไว้ซะแล้ว ผมใจหายว่า รูปการแบบนี้แสดงให้เห็นว่า นายทหารเวียดนามเหนือนั้นจะต้องบังคับโสธานเข้ามาทำไม่ดีไม่หลายภายในห้องกระจกทึบดังกล่าวนี้อย่างแน่นอน ความเป็นห่วงโสธานทำให้ผมต้องเดินไปรอบๆห้องกระจกดังกล่าวเพื่อค้นหารูพอที่จะส่องเข้าไปดูเหตุการณ์ข้างในด้วยหัวใจที่หลอนลุ่ม แต่ปรากฏว่าไม่ได้ผล กระจกทุกบานมีสารชนิดหนึ่งเคลือบเอาไว้ด้านนอกจนกระทั่งทึบไปหมดมองอะไรข้างในไม่เห็น จะว่าเหมือนโชคก็เหลือจะเดา บังเอิญผมเจอรอยขูดแห่งหนึ่งบนแผ่นกระจกห้องทางด้านซ้ายมือเข้า และเมื่อเอาปลายมีดเล็กๆที่ผมหยิบจากโต๊ะอุปกรณ์การแพทย์ที่ตั้งอยู่นอกกระจกนั้นเข้าไปขูดกระจก จนกระทั่งสารที่เคลือบผิวนอกหลุดออกเป็นชิ้นๆแล้ว ผมจึงแนบหน้าเข้าไปใช้ดวงตาส่องดูกับรอยขูดดังกล่าวด้วยความใจร้อน ถึงแม้รอยขูดจะเล็ก แต่ผมก็สามารถที่จะมองเห็นเหตุการณ์ภายในห้องผ่าตัดได้อย่างถนัดถนีพอสมควร และบังเอิญรอยขูดอยู่ระดับเดียวกันกับเตียงผ่าตัดเข้าพอดี ตาเจ้ากรรมของผมก็เห็นร่างอันเปลือยเปล่าของชายหญิงคู่หนึ่งกำลังปฏิบัติการอันสุนทรเข้าอย่างจังเบอร์ ชัดเจ๋งเลยครับ นึกเอาไว้แล้วไม่มีผิดว่า ไอ้นายทหารเวียดนามเหนือนั้นจะต้องบังคับโสธานมาเล่นเสียวภายในห้องผ่าตัดนี้แน่ๆและภาพที่มองเห็นในขณะนั้นก็ดูเหมือนว่า ไอ้หอกหักนั่นกำลังหลับหูหลับตาใสกบอยู่บนเรือนร่างของแพทย์ฝึกหัดเขมรอย่างชนิดเอาเป็นเอาตาย ผมนึกเจ็บใจตัวเองที่ไม่น่าถ่วงเวลานานจนกระทั่งไอ้เสือนี่แอบขวาไข่แดงไปกินเสียก่อน และรูปการแบบนี้เห็นทีผมจะใจเย็นต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว พอมองเห็นปืนประจำตัวของไอ้หมวดทหารเวียดนามเหนือวางอยู่ใต้เตียงที่ห่างจากมือของมันพอสมควร ผมก็พาออกมามองอาวุธที่จะจู่โจมเข้าไปเล่นงานมันทันที สายตาเหลือบไปเห็นขวานขนาดใหญ่ที่ตรึงอยู่บนผนังห้องคู่กับเครื่องดับเพลิงเข้าพอดีก็ไม่ลังเลใจที่จะกระโจนพรวดเข้าไปหยิบมาถือกระชับเอาไว้ในมือด้วยความลิงโลดใจ และเดินย้อนกลับไปที่รอยขูดบนกระจกนั้นอีกครั้ง ตัดสินใจเด็ดขาด ยกสันขวานขึ้นเหนือศีรษะและหวดตูมลงไปบนแผ่นกระจกสุดแรงเกิด กระจกห้องผ่าตัดแตกกระจายและร่วงลงกระทบพื้นดังสนั่นหวั่นไหวแต่ชิ้นส่วนอันแหลมคมของมันก็ยังคงค้างตึงอยู่ในกรอบอีกหลายอันผมจึงควงขวานฟันซ้ำออกไปอีกและพร้อมๆกันนั้นก็ถลาพรวดเข้าตามช่องโหว่อย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ เสียงกระจกแตกทำให้ไอ้นายทหารเวียดนามเหนือกำลังเล่นเกมปิดตาตีหม้ออยู่บนเตียงผ่าตัดเงยหน้าขึ้นมามองดูด้วยความตกใจ และพอเห็นผมควงขวานวิ่งแหกรอยโหว่กระจกแตกเข้าไปเท่านั้น มันก็เดาออกได้ทันทีว่าอะไรเป็นอะไร ผู้ฝูงนี่ผมร้อยโทเหงียนวันโบเข้ามาทำไมออกไปเดี๋ยวนี้ ในขณะที่ดึงหอกโมกศักออกจากร่างของโสธานและผงะลงจากเตียงทำท่าจะลงไปคว้าปืนที่ใต้เตียงขึ้นมายิงผมไอ้ผู้หมวดเหงียนวันโบก็ยังแสดงอำนาจบาดใหญ่ตะคอกผมให้ออกจากห้องด้วยท่าทางโกรธจัด เหงียนพ่อเหงียนแม่มสิกูไม่สนไอ้แก้วกินหมา ผมคำรามด่าออกไปดังๆและตวัดคมขวานออกไปสุดแรงเกิดเป้าหมายก็คือชายโครงเบื้องหน้าในลักษณะการฟันแบบเฉียงๆโดยไม่ได้ยกขวานขึ้นเหนือศีรษะเหมือนกับตอนฟันกระจกแต่อย่างใด เพราะการฟันแบบนั้นผู้ถูกฟันมีโอกาสที่จะหลบคมขวานได้ครึ่งต่อครึ่งมันเป็นจังหวะที่ไอ้ผู้หมวดเหงียนวันโบกระโดดลงจากเตียงได้พอดี พอเห็นผมเหวี่ยงขวานออกไปเขาก็พุ่งตัวหลบคมขวานตามสัญชาตญาณแต่จังหวะของผมเร็วกว่าคมขวานก็เลยพลาดจากชายโครงโดนหัวไหล่เขาอย่างถนัดถนี เลือดกระฉูดออกมาอย่างทันตาเห็นผู้หมวดเหงียนวันโบเสถลาล้มผางลงกับพื้นทำท่าเหมือนจะหมดพิษสงแต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคาดเอาไว้ พอร่างของเขาล้มลงไปเท่านั้นผู้หมวดผู้มีอารมณ์พิศวาสอย่างรุนแรงแม้ในขณะสงครามก็เสือกตัวเองเข้าไปหาปืนใต้เตียงพร้อมกับเอื้อมมือขวามาถือเอาไว้ ต่อจากนั้นก็พลิกตัวเองสายลำกล้องปืนชี้เดขึ้นมาหาผมที่ขณะนี้หัวใจแทบจะหยุดเต้นตกตะลึงจังงังเหมือนกับมองเห็นมัจจุราชปรากฏกายมาทวงชีวิตอยู่เบื้องหน้า จบตอนที่ สี่สิบเอ็ด และตอนที่ สี่สิบสอง แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ